เอาเจ้าของที่โยกถงนี่กูยกก็ผิดเด้ยกเข้าบ้านเลย มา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 เอามาซุปมายิ่งมาคือบ่มา มาเด้อกะสันนี่แม่ยกเข้าบ้านนี่ลูกละ นับหนึ่งหอดสามแม่หนึ่งสองสามเลยสิ หนึ่งสองสามแลนเลยเนาะ
มาเด้อลูก เข้าบ้านมิดได้เด้อเนี่ย
ไปทางแบกไปทาง
แต่อาจิแบกให้
ไปเด้อไปเด้อสูว่าไปกูไปกูไปหาสูก็ได้ปะ เอาแรงไปกันเนาะ ไปหมุนเอากูเขาอยากให้มันกูเฝ้านี่หัวยานหัวหนาน
อย่าฝ่าเปิดเพลงเด้อ แม่ถือไปให้ลูกๆเลย
มันคือทางไงแต่แต่ละคนนี่
กำลังกำลังขมักเขม้น
เอามาชูกินเอามาทานไงเอิ้นเอากับว่ามาแม่มามามาเอามาเอาแต่ละคนมาโกกเอา เอาไปเบิดกูเอาของยัง
อันนี้แม่เก้าอี้ตั้ง
เอากระทะส่วนแม่ไปล่าง
อืมมาลูกมาจกเอาเอาถ้วยมา
เอากระทะส่วนแม่ไปล่าง
มาเอาลูกมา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 
ใส่ก็ได้ตัว อ่ะเอาถ้วยมาใส่ก็ได้
จะแตกว่าเขาใส่ที่เราพอแล้วมันสีอ้วน
เรื่องของกูก็ไปหมอนึงแล้วเด้
ว่าท่านได้เอาเฮียผู้ใดเอา แสดงว่าเขาบ้านกินน้ำบอก
เมียเขาบ่ให้กินน้ำ
ก็ไม่กินน้ำ
เขาเสียงไว้
มามามาลูกมาเอามาเอามาเอาแม่
มาเอาไปเอาจานมาตักก็ได้ลูก จานอยู่ห้องครัว
แล้วว่าเอาจานมาใส่เรากินแล้วไปไปหมดโต
เออ กินแล้วก็ล่าง
ยังอยู่
ยังอย่างแม่
เออโอ้อันเอาจานมาแล้วเอาไปคืนน้ำเด้อคือว่าหาถุงมาใส่นั่นแหม
อืม ถุงบ่มีเฮาเอาจานนี่ล่ะ ได้อยู่ดอก
แต่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบัดนี้ว่าเก็บถ้วยดอกดาบเด้อบัดนี้
น่าจะหลง
มาหอนเมื่อคืนเนี่ย
ว่านคือไปเห็นเลยว่านนั่ง
มาบ่ทัน
อุ้ยรถไหน
เครื่องให้
รถไหน
ผู้ใดมาเอาที่หลังยำยำกรอบๆไปยังสงสัยเด้อ
ยำบ่ขายยำเลย
เอาขนมมาแจกน้องๆครับไอ้มาบ่ไอ้มา
อืม ไอเตยกับมา
คุยกับมานะ
อีเอวลอย
แม่แตนเอาขนมให้น้อง
อีแหล่ลอยอันไหนแม่งสาวแหล่ดังมันเลยเอาแหล่มา
ๆคนนะครับมาแจกนะครับมาจากบอสนะครับ จากแฟนคลับฝากมาให้น้องๆ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขนม
จ้า
ทุเรียนทอด อืม ขอบคุณเพื่อนในลูก ขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ
ตั้งบันนี้กินแล้วก็ตั้งใจซ้อม
ขอบคุณแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมที่ให้อ่าขนมต่างๆมาให้.
กินแล้ว